เออไม่ค่อยใช้ยศ ออกข่าวสะเก็ดข่าวป่ะ
แบบ
ใครมือสะเก็ดข่าวเองหรือไอ้ยุทธ
แบบไปเกิดนู่นน่ะ
ไอ้รุ่นไอ้
ผมไม่รู้หรอกเขาคุยบอกวันนี้มาว่างไหมผมว่างทำไมขอเลี้ยงเอ้าเหรองั้นผมก็ขอร่วมด้วย
ไม่ใช่เกษียณไม่มีบ่วง
ไม่มีบ่วงพี่เอกภาพเฉย
พี่ต่อไปไม่ฟังราชการแล้วฟัง
ดูดิเนี่ยเหล้าตั้ง20 กว่าปีมากินอ่ะ หงแดงอะไรจะว่าหงทอง
ไอ้นี่ ไอ้เหล้า
ขาวเลยนะ
แต่ว่าดูแล้วยังไม่ค่อยมาตรฐาน
ไม่คือกินแล้วกลิ่นมันออกด้วยกลิ่นมัน
กินดีส่งออกอร่อย
นั่งนี่ดิพี่ต้อมเลย
โอ้โหเว้ย มา
ใส่ไปเรื่อย
เอามานะทีนี้ เราชอบกินไอ้ของง่ายๆเอามากินดีส่งออกอร่อย
นั่งนี่ดิพี่ต้อมเลย
โอ้โหเว้ย มา
ใส่ไปเรื่อย
เอามานะทีนี้ เราชอบกินไอ้ของง่ายๆเอามา
เดี๋ยว
ยัง เป็นพื้นที่
เอกสาร
นะ
ทำเอกสารมันนานพี่
พี่ชายมัน
เป็นอะไรที่ว่า
เวลารักเนี่ย
เห็นในนั่นนะเต้น
ปัญหามันวุ่นวายใช่ไหม
ปั๊มมันอะไรนี่ก็ระวังนะ
ปั๊มน้ำมันด้วย
เสียก็เสียไม่เป็นไรเสียก็เสียมันต้องคงไว้อะ
อ๋อไม่ขอ
อยากกินออกมาเห็นแล้วโอ้
ทันสมัย
หลวงพ่อทวดอะไรเงี้ย ผมได้ไว้แล้ว 200 องค์
มีอะไรก็เนี่ยขอได้ไอ้
ไปแจกลูกน้องอ่ะ
เอางี้ดีกว่าไอ้
ได้
อ๋อเป็น
พัน พอ
อ่า
มัน
อ่ามัน
แจกผมก็ไม่พอ
เรื่องรูปมันเยอะ
ถ่ายเลย
ประมาณ5 นี้
เพราะมันต้องไปลบออกมั่ง
กำลังพลในจุดทั้ง
รักและคิดถึงตอนที่ท่านจะไปเป็นอิสระผมก็อนุโมทนาสาธุ
อืม ขอบคุณครับ
ให้ท่านกับครอบครัวและ ทุกท่านที่มีความเคารพจงมีความสุขความเจริญในการที่ออกไป สู่โลกอีกโลกหนึ่งซึ่งท่านจะได้มีความสุขต่อไปของท่านครับขอบคุณมากครับ โอเคครับ
โอเค
ไอ้รีโมทใช่ไหม
ครับที่หมด
อ้าว อ้าวไม่ต้องกล่าวแล้วเขากล่าวหมดแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วพอแล้ว
เอาเลย ในโอกาสที่วันนี้ท่านได้รับโปรดเกล้า ให้มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ ทหารปืนใหญ่นะครับศูนย์การทหารปืนใหญ่ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นเหมือนกับได้ เคยอยู่มานานแล้วพวกนี้เพิ่งจะอยู่มาหลายปีแล้วก็ สูงสุดของจังหวัดลพบุรีที่จะเป็นทหาร ในหน่วยแต่ละหน่วยก็เมื่อหวังขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ ตอนนี้ท่านได้รับตำแหน่งนี้แล้วผมคิดว่า พวกเราชาวสื่อมวลชนก็จะพยายามผลักดันและช่วยกัน เชียร์ช่วยให้กำลังใจกับ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในการที่จะบูรณาการของ การดำเนินการทางสังคมก็ดี ทางการทหารก็ดีถ้ามีอะไรจะให้พวกเราในฐานะสื่อมวลชนของจังหวัดลพบุรีได้รับใช้ ก็อย่าได้เกรงใจ ผม ในฐานะนายกสมาคม นะครับ ก็ให้ท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้อย่างสุดความสามารถ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ การสู้รบชายแดนคิดว่านะครับ ถ้าเผื่อมีอะไรนิดๆหน่อยๆจะให้รับใช้หรือว่า อะไรมันขาดตกบกพร่องไป ก็ให้เราใช้บริการของท่านเพราะเราจะเป็นสื่อที่แสวงถึงความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแข็งแรงแข็งแรง
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ โอเคครับ
เดี๋ยว ไอ้คนใหม่ครับ
คนใหม่
ครับผม
เราก็ยังเป็นคนลพบุรีนะเราทะเบียนบ้านอยู่นี่
ไม่รักไม่ใคร่ไม่มาเนี่ย
ไอ้นี่นะ